เรียนเชิญตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหก มณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกเรียนเชิญค่ะ เยาวชนและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญศาลจังหวัดบุรีรัมย์ศาลจังหวัดบุรีรัมย์เรียนเชิญค่ะ และเรียนเชิญท่านผู้ร่วมพิธีทุกท่านยืนขึ้นค่ะ ในลำดับนี้ท่านประธานในพิธีประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี
ถอดหมวก เตรียมถวายราชสดุดี นั่ง ลูกเสือเชื้อไทยใจเคารพ ทรงคุณเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีขอเพื่อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นนามาของพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทรา ทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มโลก สุขสมัย พระคุณนี้ สนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลาด เอ่ย ลุก
แบบนี้ท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธี จะได้กล่าวสดุดีและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือเนตรนารีทั้งหลาย ด้วยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี ทั้งหลายทั่วราชอาณาจักร ต่างพากันน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และต่างพร้อมใจการกระทำการถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์ และถวายราชสดุดีแด่พระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น ขณะที่เหตุการณ์บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ล่อแหลม อันตราย ประเทศตะวันตกหลายประเทศ เฝ้ามองประเทศไทยด้วยสายตาที่ปรารถนาจะเข้าครอบครอง ขณะนั้นประเทศไทยยังไม่มีกำลังทหารเพียงพอ แก่การรักษาเอกราช หากไม่ได้แก้ไขสถานการณ์อาจสูญเสียสิ่งที่เราหวงแหนคือแผ่นดินไทย พระองค์ทรงมองเห็นการไกล จึงทรงเร่งปลุกใจคนไทยทั้งชาติ ให้สำนึกในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงสถาปนา ทรงสถาปนาการลูกเสือขึ้น เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงเป็นที่ทราบกันดีว่า พระองค์เป็นพระบิดาแห่งการลูกเสือไทย พระองค์ทรงก่อตั้งการลูกเสือไทยขึ้น ด้วยมีพระราชประสงค์ เพื่ออบรมจิตใจเยาวชนให้กล้าหาญอดทนเข้มแข็งสมเป็นลูกผู้ชาย และให้รู้จักบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น และส่วนรวม ในสยามบ้านเมืองคับขัน ในยามบ้านเมืองคับขัน ลูกเสืออาจทำหน้าที่ช่วยเหลือปฏิบัติการป้องกันประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราได้ ปัจจุบัน ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการลูกเสือมีคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ชาติบ้านเมือง ซึ่งเราพบเห็นกันอยู่เสมอว่า ลูกเสือทั้งหลายได้เจริญตามเบื้องพระยุคลบาท ในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ในโอกาสที่ได้มาพร้อมกันต่อหน้าเบื้องพระพักตร์พระบรมราชานุสรณ์ ของพระองค์ในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ซึ่งเป็นผู้กำเนิดลูกเสือไทย นับว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม อันแท้จริงจึงขอให้ผู้บังคับบัญชา และลูกเสือทั้งหลายจงพร้อมใจกัน รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อพวกเราและพสกนิกรทุกคน จงตั้งจิตปณิธานอันแน่วแน่ ธิคุณของพระองค์ด้วยการประพฤติตนเป็นพลเมืองดีเพื่อเป็นกำลัง อันสำคัญแก่ประเทศชาติสมดังพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านต่อไป ข้าแต่พระวิญญาณอันทรงสิริเสาวภาคกอบด้วยพระเมตตาพระกรุณาและพระปัญญาคุณของพระบาทสมเด็จ กุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแม้จะเสด็จประทับอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นใดขอพระองค์ทรงพระกรุณาทราบว่า บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะยึดมั่นในกตัญญูกตเวทิตาธรรมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อยู่เสมอ และจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้กิจการลูกเสือและประเทศชาติอันเป็นที่รักและหวงแหนของปวงชนชาวไทย ได้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน
ในลำดับนี้ประธานในพิธีจะได้นำผู้ร่วมพิธีสงบนิ่ง
สวมหมวก
ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์โดยสำนักงานลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ได้ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคลนี้ขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดตั้งกองเสือป่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยมีจุดมุ่งหมายเกี่ยวกับการรักษาดินแดนของประเทศเป็นสำคัญ พระองค์ทรงพระราชทานกำเนิดกิจการลูกเสือไทยได้รับการฝึกหัดให้มีวินัยและได้เรียนรู้ทักษะต่างๆแล้ว เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่นอกจากจะมีระเบียบวินัยเป็นพลเมืองดีของชาติแล้วยังจะสามารถนำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาให้ ให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นับเป็นประเทศที่สามของโลกที่จัดให้มีกิจการลูกเสือโปรดกระหม่อมให้ขยายการจัดตั้งกองลูกเสือออกไปยังโรงเรียนต่างๆจนมีกองลูกเสืออยู่ทั่วราชจัดกิจกรรมลูกเสือเพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งกายสติปัญญาจิตใจและศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบและช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคีมีความเจริญก้าวหน้าทั้งนี้เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ให้รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ให้รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและความมั่นคงของประเทศค่ะ
ครับขอบคุณผู้บัญชาและก็ลูกเสือทุกนายครับของพิสารกีฬาวิทยาการครับ
สดุดีและวางพวงมาลา อย่างเป็นสิริมงคลสมพระเกียรติแล้วนะคะลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้นั่งและเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเคารพประธานในพิธีค่ะ
พระเจ้านายสากลบัวรำกับลูกเสือโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมนำได้นำผู้กำกับและลูกเสือนักเรียนจำนวนหนึ่งกองเข้าร่วมพิธีวันสมเด็จพระมหาธีราชเจ้าครั้งนี้ครับ
ครับขอบคุณ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและ ที่ลูกเสือบัวหลวงวิทยาทุกท่านครับ
ระเบียบพัก
ในการประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านได้มีต่อประเทศชาติ ที่สืบเนื่องมาและเป็นพระองค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย
เสือ
ซึ่งลูกเสือทั้งประเทศ ได้จัดกิจกรรมในเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยค่ะ
ผมนายธานีจมสุข ลูกเสือกองวิไลการอาชีพบุรีรัมย์ ได้นำลูกเสือมาวันมหาธีราชเจ้าจำนวนหนึ่งกองครับ
ครับขอบคุณผู้บัญชาวิไลการอาชีพและลูกเสือจากวิไลการอาชีพทุกนายครับ ครับขอบคุณครับ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยทรงจัดตั้งกองเสือป่าเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นการ พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระเยาวชนของชาติได้รับการฝึกระเบียบวินัย
ภัทรบพิตร กอง
และได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ
ตรง วันทยา
เป็นผู้ใหญ่
ฮัท
นอกจากจะมีระเบียบวินัยเป็นพลเมืองดีของชาติแล้ว
ผม ผู้อำนวยการ นายสมฤกษ์ภายงาม
ยังจะสามารถนำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา
ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนพัฒ
ชาติด้วย
ได้นำ ลูกเสือ
พระองค์จึงทรงยกร่างข้อบังคับลักษณะของกองลูกเสือ
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจำนวนสามกองมาร่วมพิธี
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราข้อบังคับนี้ไว้เมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคม
ครับ
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นับเป็นประเทศที่สามของโลกที่ได้จัดให้มีกิจการลูกเสือต่อมาพระองค์ทรงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ภัทรบพิตรมือลง
ให้ขยายการจัดกิจกรกิจการลูกเสือตั้งกองลูกเสือออกไป
ตามระเบียบ พัด
เสืออยู่ทั่วราชอาณาจักรประโยชน์สาธารณะ รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและความมั่นคงของประเทศชาติในการนี้จังหวัดบุรีรัมย์ โดยสำนักงานลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ โดยท่านนฤชาโคสาศิวิไลผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์
กองเกียรติยศตรง เคารพประธานในพิธี ตรงหน้าระวัง วันทยาวุฒิ เรียบ